สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับเกมตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยให้คุณครูนะครับสามารถนำไป ช่วยในการเรียนการสอนได้นะครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยใช้เกม Kahoot กันมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคงสนุกสนานกันพอสมควรนะครับ แต่ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกมหนึ่งนะครับที่เพิ่ม ความสามารถของเกมขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเกม vonder go นะครับ ตัวเกม vonder go นะครับจะ มีการใช้งานอย่างไรนะครับ มี ข้อดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำความรู้จัก กับเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันในตอนนี้ นั่นก็คือเกม Wonder นั่นเองนะครับ เจ้าตัว Wonder เนี่ยนะครับก็เหมือนกับเกม Kahoot นั่นแหละนะครับที่เราเคยใช้งานกัน แต่ว่าความพิเศษของเกม Wonder นี้นะครับ ก็คือนักเรียนนะครับสามารถเลือกตัวละครนะครับ เลือกตัวละคร เป็นของตัวเองได้ แล้วก็จะมีการต่อสู้กันนะครับ ระหว่าง สองทีมนะครับ เป็นการแข่งขันกันนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมไหนตอบได้ถูกมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เอาละนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้าเกม Wonder กันเลยนะครับ เราเริ่มต้นนะครับโดยการเข้ามาที่เว็บไซต์ ตัวนี้เลยนะครับ vonder dot co dot th นะครับ ซึ่งตัว Wonder เนี่ยนะครับก็ พัฒนาโดยคนไทยเองนะครับ เราก็สามารถเข้ามาชมนะครับมาอ่านรายละเอียดนะครับ ของตัว Wonder นี้ได้นะครับ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ ก็สามารถเปิดอ่านได้เลยนะครับ ในนี้แหละนะครับ เอาละ สำหรับประเด็นในวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มทำการใช้งานตัว Wonder กันนะครับ เริ่มต้นหลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วนะครับ เราก็ต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ โดยกดไปที่ปุ่ม Sign up ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็ทำการ กรอกข้อมูลนะครับ ให้ครบ ทุกช่องนะครับ โอเค เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดที่ปุ่ม Sign up เพื่อทำการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มทำการ ล็อกอินได้เลยนะครับ เราทำการใส่ Account ของเรานะครับลงไปแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเราทำการล็อกอินนะครับเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็จะพบเมนูต่างๆดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เพิ่มบทเรียนนะครับในส่วนนี้อันนี้แก้ไขข้อมูลนะครับจัดการผู้ใช้งานนะครับซึ่งใน รูปแบบของ ฟรีเนี่ยนะครับฟรีเนี่ยสามารถมีผู้เล่นได้ห้าสิบคน นะครับมีผู้เล่นได้ห้าสิบคนในกรณีที่คุณครูนะครับ ต้องการนำไป สอนนักเรียนหลายๆห้องนะครับ ก็แนะนำว่าเมื่อคุณครูสอนห้องหนึ่งเสร็จแล้วนะครับก็ต้องทำการมาที่จัดการ user เนี่ยแล้วก็ทำการลบนะครับทำการลบนักเรียนในห้องนั้นๆออกไปก่อน จากนั้นก็ไปเพิ่มนักเรียนในห้องเรียนใหม่นะครับเพราะว่าทางตัวโปรแกรมเนี่ยจำกัดอยู่ที่ห้าสิบคนนะครับต่อการเล่นหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็คือเมนูทางด้านของการจัดการต่างๆนะครับ ด้านบนก็จะมีภาษาให้เลือกนะครับเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ทีนี้นะครับก็ในส่วนของการสร้างนะครับเราก็สามารถ สร้างได้จากเมนูนี้เลยนะครับ หรือเราอยากทดลองเล่นนะครับก็มาที่บทเรียนนะครับจาก Wonder ก็จะมีตัวอย่างเกมนะครับมาให้เลือกใช้งาน เอาละนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นสร้าง เกมของเรานะครับสร้างบทเรียนของเราเลย ก็มาที่ปุ่มนี้เลยครับสร้างบทเรียนนะครับ วิธีการสร้างบทเรียนนะครับก็ทั่วไปเลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นการ พรีวิวนะครับสรุปให้เราว่า เรามีข้อคำถามกี่ข้อนะครับใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็น ในการสร้างนะครับเป็นรายละเอียดในการสร้าง ฝั่งขวามือนะครับก็จะเอาไว้ปรับแต่งแก้ไข ตัว ตัวเกมตัวภาพตัวบทเรียนนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันเลย เดี๋ยวผมจะ ลองตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อ เอาเป็น เกม คอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ พิมพ์ชื่อลงไปนะครับ ชื่อวิชานะครับก็สามารถเลือกได้นะครับว่าคุณครูนะครับสอนในรายวิชาอะไรนะครับ ก็ยกตัวอย่างเป็นวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อคำถามนะครับ ข้อดีของเกม Wonder นะครับก็คือจะมีข้อคำถามให้เลือก ห้ารูปแบบนะครับ ก็มีแบบที่เป็นเลือกตอบได้หนึ่งข้อนะครับ เลือกตอบได้หลายข้อ มีเรียงลำดับนะครับ เรียงลำดับให้ด้วย มีเลือกภาพนะครับ ได้หนึ่งภาพแล้วก็เลือกภาพได้หลายภาพ อันนี้ก็คือรูปแบบของข้อคำถามที่ทาง Wonder เตรียมไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างข้อสอบกันนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากพื้นฐานเลยนะครับ ก็มาที่เลือกหนึ่งคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามง่ายๆนะครับ ก็ลองดูนะครับหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อคำถามนะครับ เราสามารถเพิ่ม สามารถเพิ่มรูปภาพนะครับ เข้าไปเป็นคำถามได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกรูปภาพนั่นเองนะครับต่อมาครับก็เป็นคำตอบนะครับ ก็ใส่คำตอบลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าสามารถเพิ่มตัวเลือกนะครับได้เท่าไหร่นะครับ ลองดู เจ็ด แปด นะครับ ได้ทั้งหมด แปด นะครับ ได้ทั้งหมด แปด ตัวเลือกนั่นเองนะครับ ถ้าต้องการลบก็สามารถกดที่รูปถังขยะตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราใส่คำตอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โดยการกดที่เครื่องหมายถูกด้านหน้านี้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถใส่คำอธิบายลงไปได้นะครับ เนี่ยนะครับ เรามีคำอธิบายอะไรก็สามารถใส่ลงไปได้ โอเค เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ เลือกเวลาครับอ๋อเลือกเวลาได้ด้วยนะครับ ว่าเราต้องการใช้เวลาในการตอบข้อนี้กี่วินาทีนะครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกครับอ่าเสร็จไปนะครับหนึ่งคำถาม คำถามต่อมาครับ ก็ทำการเพิ่มเนี่ยเพิ่มคำถามเข้าไป แล้วก็เลือกครับว่าเราจะใช้รูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวต่อมาผมลองเลือกแบบเป็นรูปภาพดูบ้างนะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็ลองนะครับ เอาเป็น ข้อใดคือโปรแกรม Microsoft Word นะครับอ่าโอเคนะครับทำการเลือกรูปภาพนะครับ ก็หารูปภาพเข้ามาใส่โอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โดยการกดที่เครื่องหมายถูกบริเวณด้านหน้านี้นะครับทำการบันทึกครับเอาอีกสักหนึ่งตัวนะครับ อีกสักหนึ่งข้อแล้วกันนะครับ เอาเป็นข้อเรียงลำดับแล้วกันนะครับ ก็คลิกที่เรียงลำดับนะครับ ก็อาจจะบอกว่าเป็นจงเรียงนะครับลำดับจาก มากไปน้อยนะครับ ในส่วนของ ข้อสอบประเภทนี้นะครับคำถาม ประเภทเรียงลำดับเนี่ยนะครับ เราต้องใส่คำตอบที่ถูกต้องลงไปนะครับจากลำดับหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วตัวเกมจะทำการสลับตัวเลือกให้เอง นะครับ ก็ใส่ไปครับ สิบครับ โอเคนะครับ มีคำอธิบายมีอะไรก็สามารถปรับแต่งได้นะครับผมทำการบันทึกนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมมีคำถามทั้งหมดสามข้อนะครับมีทั้งหมดสามข้อ โอเค ต่อไปครับฝั่งขวามือนี้นะครับจะเป็นการปรับแต่งนะครับ ผมทำการเพิ่มนะครับทำการเพิ่ม ไอคอนเข้ามานะครับเพิ่มรูปภาพเป็นภาพปกของเกมนั่นเองนะครับ ในนี้ก็จะเป็นคะแนนนะครับ ว่าจะให้ ผ่านเกณฑ์เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับผมขอเอาตามนี้เลยนะครับ สลับไหมนะครับสลับคำถามโอเคนะครับลองสลับดูสลับตำแหน่งตัวเลือกโอเคครับลองดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือวิธีการ อ่าก็คือวิธีการสร้าง ชุดคำถามนะครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกได้เลยครับ ทำการบันทึก อันนี้เขาจะถามความคิดเห็นนะครับเป็นแบบสำรวจนะครับเราก็ปิดลงไปเลยก็ได้นะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะมีนะครับเราก็จะมี ตัวเกมนะครับที่เป็นของเรานะครับเป็นบทเรียนของเรา ครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นผู้เล่นนะครับส่วนฝั่งขวามือนี้จะเป็นคุณครูนะครับที่เป็นคนควบคุมเกมนั่นเองนะครับจริงๆวิธีการเล่นเกม Wonder นะครับคุณครูสามารถให้นักเรียนนะครับเล่นผ่านมือถือได้นะครับแต่ในตัวอย่างนี้จะเป็นการเล่นผ่านเบราว์เซอร์ให้ดูนะครับ โอเคเมื่อเราต้องการเล่นเกมนะครับเราก็มาที่เกมของเรานะครับแล้วก็กดเปิดเกมได้เลยนะครับ กดที่ปุ่ม play ไปเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นฝั่งของคุณครูนะครับเดี๋ยวผม ย่อลงมาได้ไหมนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้คือฝั่งของคุณครูนะครับ คุณครูก็สามารถให้นักเรียนนะครับนำโทรศัพท์มือถือนะครับขึ้นมาส่อง คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลย หรือถ้าต้องการให้นักเรียนนะครับเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ ก็ให้ไปที่ ยู อาร์ แอล นี้นะครับตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผมก็พิมพ์เข้าไปที่ play นะครับ playgo dot vonder dot io นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่รหัสเกมเข้าไปเลยนะครับ สองศูนย์แปดเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ก็จอยเข้าไปเลย อันนี้คือฝั่งของผู้เล่นนะครับ อ่านะครับ เมื่อผู้เล่นนะครับเข้ามาก็จะให้เลือกนะครับว่าเราอยากเป็นตัวละครอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกแบบ เจ้าหมาน้อยแล้วกันนะครับ แล้วก็กดปุ่ม next ไปครับ ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อผู้เล่นลงไปนะครับ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ จากนั้นก็ finish นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีผู้เล่นนะครับ ปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอของคุณครูนะครับ เราก็เชิญนักเรียนนะครับเข้ามาให้ครบ นะครับ โอเค สมมุติว่านักเรียนนะครับเข้ามาครบแล้ว คุณครูนะครับก็ทำการกดปุ่ม start นะครับ เพื่อเริ่มเล่นเกมนั่นเองนะครับ อ่านะครับ มีแม่ทัพมานะครับ เป็น ตัวร้ายนะครับ พร้อมกับสมุนนะครับ เข้ามา ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัวละครนะครับ เป็นฝ่ายผู้เล่นนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็น หน้าตาของเกมนะครับ หน้าตาของเกม พร้อมแล้วก็กดปุ่ม go ได้เลยครับ ฝั่งนักเรียนนะครับ ก็จะเห็น ข้อนี้เป็นข้อเรียงลำดับนะนะครับ เดี๋ยวข้อนี้ผมจะลองทำผิดดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ทำการเรียงลำดับครับ สลับตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็ confirm นะครับ โอเคนะครับ หมดเวลาก่อนนะครับ หมดเวลาก่อน อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ มีข้อต่อไปให้ทำนะครับ ฝั่งของคุณครูนะครับ ก็จะมีการสรุปนะครับ สรุปว่า ใครที่ทำถูกบ้างนะครับ ตอนนี้ ranking นะครับ ผู้เล่นคนเดียวนะครับ ในเกมก็มีศูนย์คะแนนนะครับ ข้อต่อไปนะครับ คุณครูก็ go ไปได้เลยนะครับ ข้อนี้เป็นข้อเลือกนะครับ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำถูกนะครับ ข้อนี้ก็เลือกไปครับ เป็นสอง สอง สิ confirm นะครับ เดี๋ยวหมดเวลาก่อน โอเคนะครับ เมื่อเราทำถูกนะครับ เราก็จะ กำจัด ศัตรูนะครับ กำจัดศัตรูออกไปได้นะครับ ก็สรุปนะครับ ทีนี้มาดูข้อถัดไปครับ next ถัดไปนะครับ เดี๋ยวข้อนี้ขอทำถูกบ้างนะครับ จะได้ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แม่ทัพมาเองนะครับ ข้อนี้นะครับ เหมือนจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับ แม่ทัพก็เลยต้องมาเองนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ go ได้เลยนะครับ เลือกรูปภาพนะครับ เดี๋ยวข้อนี้ขอทำถูกนะครับ อ่านักเรียนก็เลือกครับ ตึ๊ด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 อ่าเลือกมาหนึ่งข้อนะครับ จากนั้นก็ confirm ไปนะครับ นะครับ ฝั่งของคุณครูนะครับ ก็จะกำจัดศัตรูได้นะครับ ครูก็สามารถ next ไปนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถชนะเกมได้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งของนักเรียนนะครับ ฝั่งของผู้เล่นก็สามารถเปิดดูนะครับ เปิดดูผลลัพธ์ นะครับกดที่ปุ่ม expand นะครับ เพื่อดูว่าเราทำถูกข้อไหนนะครับ ข้อนี้เราทำไม่ทันนะครับ time out นะครับ time up นะครับ ข้อนี้ตอบถูกนะนะครับ เราก็สามารถดูผลลัพธ์ได้นะครับ ฝั่งของคุณครูนะครับ ก็สามารถ ดูรายละเอียดได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรา เล่นจบแล้วนะครับ เราก็ทำการ exit นะครับ ออกไปนะครับ จบเกมนะครับ จบเกม ก็โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวนะครับ การ ใช้งานเกมนะครับ ใช้งาน Wonder นะครับสำหรับการสร้างเกมนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้งาน ลองไปประยุกต์ใช้งานกับชั้นเรียนของคุณครูดูนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณครูนะครับ ที่กำลังมองหาเกมนะครับ ที่จะนำไปช่วย กระตุ้นการเรียนรู้กับนักเรียนนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ